วันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจประเมินโรงงานสถานประกอบกิจการสีขาว จังหวัดยโสธร เพื่อดำเนินการตรวจประเมินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้คณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ 50 ตำบลมั่นคง พื้นที่ปลอดภัยยาเสพติดจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 3 แห่ง ณ พื้นที่อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร เวลา 9:30 น.นางสาวราตรีสังคมศิลป์
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดและนายอำเภอ
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
ครั้งที่ 5 ประจำเดือนพฤษภาคม
จะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
ในรูปแบบประชุมผ่านซูมมีตติ้ง จากห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ชั้น
สลไม่เสื่อมคลาย
3 ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธี
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุมนายสุวิทย์กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ
รวมใจ
ร่วมประชุมดังนี้
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอนจะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์
เวลา 13:30 น. ร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดยโสธรประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ณ
ผลประโยชน์ทับซ้อนใน องค์กรเราไม่
ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์
พันธกิจที่เรา
ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ชั้น 3 โดยมีนายสุวัฒน์เข็มเพชร
ครบถ้วนที่มวลมิตร
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม
ภารกิจเราสำคัญ
2. เวลา 15 นาฬิการ่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกัน
การทำงานต้องปลอดภัย
และปราบปรามยาเสพติดจังหวัดยโสธรครั้งที่
สุจริตและโปร่งใส
5 ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ณ
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์
มีเครือข่ายร่วมกัน
ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ชั้น 3 โดยมีนายสุวัฒน์เข็มเพชร
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม เวลา 15 นาฬิกาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
จัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานยืดหยุ่น
ี
เพื่อส่งเสริมการจัดสวัสดิการแรงงานแบบยืดหยุ่น
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
แก่นายจ้างลูกจ้าง
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
เพื่อเตรียมการรับรอง การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจ้างงานของแรงงาน
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเร
ที่มีความหลากหลายืและแตกต่างกัน
อง
ทั้งช่วงวัย สถานภาพของบุคคล ระดับการศึกษา ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งส่งผลให้มีความต้องการด้านสวัสดิการแรงงานที่แตกต่างกัน จากการเปลี่ยนแปลงรูปแบบดังกล่าว รูปแบบการจัดสวัสดิการต้องปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงานได้อย่างแท้จริง เหมาะสมต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป โดยมีนางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เป็นประธานเปิดโครงการ ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet จากห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ณ บริษัทฮอนด้าเราเจริญยโสธรจำกัด
กรมสวัสดิการและคุ้ม
วันอังคารที่ 31 พฤษภาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ชั้น 3 โดยมีนายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม เวลา 9 นาฬิกา นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจประเมินโรงงานสถานประกอบกิจการสีขาว จังหวัดยโสธร เพื่อดำเนินการตรวจประเมินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้คณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ 50 ตำบลมั่นคง พื้นที่ปลอดภัยยาเสพติดจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 1 แห่ง ณ พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาพระราชทาน และส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการจัดการปัญหาพื้นฐานในชุมชน และบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่ กิจกรรมประกอบด้วย การทำความสะอาด เก็บกวาดเศษขยะ ปรับภูมิทัศน์ขอบทางและฟุตบาท วิถีถนนสาธารณะ พื้นที่ทำกิจกรรมบริเวณถนนแจ้งสนิท ตั้งแต่ช่วงสี่แยกวิทยาลัยเทคนิคยโสธร ถึงหน้าโรงเรียนยโสธรพิทยาคม ฝั่งขาเข้าเมือง ตำบลสำราญ ถึงตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายชัยวัฒน์ แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในกิจกรรม
เวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ให้แก่แรงงานในสถานประกอบกิจการที่มีอายุระหว่าง 25-59 ปี เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้แรงงานสูงอายุได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และทราบถึงช่องทางการบริการด้านคุ้มครองแรงงาน เช่น การร้องเรียน การร้องทุกข์ การขอคำปรึกษาแนะนำ ซึ่งมีหลากหลายช่องทาง รวมถึงทั้งส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการ และสร้างความมั่นใจในการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุ ณ ห้องประชุมบริษัทซาบีน่า จำกัด มหาชน สาขายโสธร
มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 50 คน
วันพุธที่ 1 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวภัทรานิษฐ์ คงนิล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจประเมินโรงงาน สถานประกอบกิจการสีขาว จังหวัดยโสธร เพื่อดำเนินการตรวจประเมินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้คณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ 50 ตำบลมั่นคง พื้นที่ปลอดภัยยาเสพติดจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 จำนวน 2 แห่ง ณ พื้นที่อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร
เวลา 9:30 น.นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 พิธีพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธบุษยรัตน์และพระธาตุพระอานนท์เฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศล ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดมหาธาตุพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธี ยังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน นางสาวภัทรานิช คงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจโสภา นักจัดการงานทั่วไป ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงาน ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ แรงงานภาคเกษตร เพื่อการคุ้มครองและสวัสดิการแรงงาน ตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดยโสธร โครงการพัฒนาด้านสังคม กิจกรรมหลักพัฒนาคุณภาพชีวิตความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชนให้ยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมย่อยพัฒนาศักยภาพแรงงานเพื่อการมีงานทำและมีคุณภาพชีวิตที่ดีรอบที่ 3 หลักสูตรฝีมืออาชีพพัฒนาทักษะฝีมือ กิจกรรมการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ และทอผ้าพื้นเมืองดังนี้ 1. เวลา 11 นาฬิกา ณ ที่ทำการทอผ้าบ้านหัวเมือง หมู่ 8 ตำบลบ้านหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 25 คน 2. เวลา 14:30 น.ณ ศูนย์ SML ชุมชนบ้านโนนตาล บ้านโนนตาล ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 25 คน เวลา 15 นาฬิกาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดกิจกรรม 5 ส ตามแผนการดำเนินกิจกรรม 5 ส ของสำนักงาน เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ในการทำงานให้น่าอยู่ น่าทำงาน ตลอดจนสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน มีนโยบายในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และกำหนดกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันพุธ
วันพฤหัสบดีที่ 2 มิถุนายน 2565 นางสาวสุจิตรา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ แรงงานภาคเกษตร เพื่อการคุ้มครองและสวัสดิการแรงงานตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดยโสธร โครงการพัฒนาด้านสังคม กิจกรรมหลักพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชน ให้ยั่งยืนตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมย่อย พัฒนาศักยภาพแรงงานเพื่อการมีการทำงาน และมีคุณภาพชีวิตที่ดี รอบที่ 3 หลักสูตรฝึกอาชีพพัฒนาทักษะฝีมือ กิจกรรมการทำเตาเศรษฐกิจดังนี้ 1 เวลา 11 นาฬิกา ณ วัดบ้านกุดแดง บ้านกุดแดง หมู่ที่ 5 ตำบลนาโส่ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร มีผู้เข้าร่วมจำนวน 25 คน เวลา 15 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคมบ้านนาเรียง หมู่ 8 ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 25 คน
เวลา 13:30 น.นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 จังหวัดยโสธร สำนักงานปปส.ได้กำหนดแนวทางการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด ให้สอดรับกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
2019 เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชน ให้มีความรู้ความเข้าใจ
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
รวมทั้งตระหนักถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
จะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
และเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนของตนเอง
สลไม่เสื่อมคลาย
ให้ปลอดภัยจากยาเสพติด ภายใต้กรอบแนวคิดการรวมพลัง เพื่อให้พ้นภัยจากสารเสพติด
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
อย่างยั่งยืน ณห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ศาลากลางจังหวัดยโสธร
รวมใจ
ชั้น 3 โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
ปลัดจังหวัดยโสธรเป็นประธาน
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่มี
เวลา 13 นาฬิกานายอดิศักดิ์ชาลีนิติกรชำนาญการและนางสาวภัทรานิชคงนิล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ สำรวจข้อมูลกลุ่มคนทำงานบนแพลตฟอร์มดิจิทัลไรเดอร์ในพื้นที่จังหวัดยโสธร
พันธกิจที่เรามี ครบถ้วนที่มวลมิตร
วันศุกร์ที่ 3 มิถุนายน 2565 เวลา 7:30 น.นางสาวสุจิตาเยาวราช
ภารกิจเราสำคัญ การทำงานต้องปลอดภัย
นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าที่สำนักงานร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สุจริตและโปร่งใส ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
3 มิถุนายน 2565 ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล
มีเครือข่ายร่วมกัน สมานฉันท์ในงานก้าวไกล
ณหอประชุมวิถีอีสานศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธี ยังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในกิจกรรมเวลา 9:30 น.
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
นางสาวสุจิตาเยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน
ี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเรือง
3 มิถุนายน 2565 กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทั้งนี้ในการปฏิบัติงานและร่วมกิจกรรมดังกล่าว ผู้ร่วมกิจกรรมถือปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างเคร่งครัด ณ สวนป่าตำบลเดิด บ้านคำบอน หมู่ที่ 6 ตำบลดู่ทุ่ง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธี ยังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในกิจกรรม เวลา 17:30 น.นายอดิศักดิ์ ชาลี นิติกรชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงง
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีถวายพระชัยมงคล ณ หอประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในกิจกรรม